JYN Jomyut Novel ภูมิใจเสนอ อาณาจักรแห่งท้องนภา ตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า สองวิธีที่เป็นไปได้ เจ้าผิงเทียนไม่ลุกขึ้นเขายังคุกเข่าอยู่ไม่ขยับเลยแม้แต่น้อยเขากล่าวว่าราชาเฟิงอย่าพูดว่ามันเป็นแค่ความกรุณาง่ายๆตราบใดที่เจ้าให้ข้าเห็นรั่วเอ๋อข้าจะรับใช้เจ้าตลอดไปด้วยชีวิตของข้า เย่เซียวหายใจเข้าลึกๆเขาขมวดคิ้วและคิดแล้วพูดว่าพูดตามตรงข้ามองเห็นรั่วเอ๋อได้เพราะข้ามีพรสวรรค์ข้าไม่ได้ใช้ทักษะการต่อสู้พิเศษใดๆกับมันข้าไม่รู้จริงๆว่าจะทำให้เจ้าเห็นเธอได้อย่างไรในตอนนี้แต่ข้าจะพยายามทำให้ดีที่สุด กรุณาลุกขึ้นมาได้ไหมมันต้องใช้เวลาเจ้ารู้ว่ามันยากแค่ไหนหยินและหยางสองโลกที่แตกต่างกันมันเป็นกฎของธรรมชาติไม่มีใครสามารถทำลายมันได้อย่างง่ายดายอย่างไรก็ตามเนื่องจากข้าเห็นเธอได้ก็หมายความว่าต้องมีทางแก้ไขตราบใดที่เราพบปัญหาก็จะได้รับการแก้ไขแค่ต้องใช้เวลา เขายกมือขึ้นแต่ถ้าเจ้าต้องการพบเธอจริงๆข้าก็ช่วยเจ้าไม่ได้จริงๆเจ้าต้องให้เวลาข้าคิดบ้างอันที่จริงถ้าเราคิดให้ลึกกว่านี้รั่วเอใช้ชีวิตแบบนี้มาหลายปีแล้วและไม่ได้หายไปไหนนั่นคือความหวังที่เจ้าทั้งสองจะได้พบกันอีกในอนาคต แม้ว่าข้าจะยังไม่มีแผนแต่ถ้าเราทำถูกต้องสักวันหนึ่งก็จะได้รับการแก้ไขผลไม้หยินทำให้แม่นางรั่วเอ๋ออาศัยอยู่ในโลกนี้บางทีอาจมีอะไรบางอย่างที่สามารถพาเธอกลับมาสู่ความเป็นจริงและทำให้เธอกลับมายืนหยัดบนโลกนี้ได้อีกครั้ง เย่เซียวหยุด เจ้าผิงเทียนเข้าใจแล้วเย่เซียวจะไม่ปฏิเสธเขาเขาพูดทั้งหมดนั้นด้วยใจของเขานั่นทำให้เจ้าผิงเทียนมีความหวังอย่างมาก เจ้าผิงเทียนก้มหน้าลงทันที ปัง เขาไม่ได้ใช้งานทักษะใดๆเพื่อปกป้องตัวเองขณะที่เขาคำนับและฟาดลงบนพื้นเลือดก็ไหลออกมาบนหัวของเขา ราชาเฟิงข้าขอร้องเจ้าเขาคุกเข่าลงบนพื้นโดยให้หัวแตะพื้นเขาไม่ยอมลุก ผู้ชายคนนี้ภูมิใจมากเขาเป็นตำนานในโลกการลอบสังหารในดินแดนแห่งนี้ราชานักฆ่าในขณะนี้เขาไม่ลังเลเลยแม้ว่าข้าจะต้องต่ำต้อยกว่านี้อีกหมื่นเท่าข้าก็จะทำตราบใดที่ข้ายังสามารถเห็นรั่วเอ๋ออีกครั้งข้าจะทำข้าจะยอมแพ้ทุกอย่างเพื่อพบเธออีกครั้งข้าจะยอมสละชีวิตหากจำเป็น เย่เซียวขมวดคิ้วเขาไม่แน่ใจ ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงดื้อขนาดนี้ข้าได้พูดทุกอย่างแล้วทำไมเขาถึงยังทำตัวแบบนี้อยู่เขาไม่เข้าใจภาษาของข้าเหรอ จากนั้นเขาก็พูดด้วยเสียงแผ่วเบาเจ้าผิงเทียนเจ้าลุกขึ้นก่อนได้ไหมผู้ชายสามารถทำสิ่งจำกัดได้การสละศักดิ์ศรีไม่ได้ช่วยอะไรผู้ฝึกตนควรมีวิธีการทำสิ่งต่างๆของมนุษย์ลุกขึ้นนอกจากนี้ถ้าเจ้าไม่ลุกขึ้นข้าก็ไม่ว่าอะไรแต่รั่วเอ๋อก็คุกเข่าอยู่เช่นกัน เจ้าอยากให้เธออดทนเรื่องนี้จริงๆเหรอเป็นเพราะเจ้าไม่เห็นเธอดังนั้นเจ้าจึงปล่อยให้เธออยู่ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่สามารถโน้มน้าวใจเขาได้อีกต่อไปเขาต้องใช้ความรักของเขากับสิ่งนี้ รั่วเอ๋อเจ้าผิงเทียนพูดอย่างสับสนขณะมองไปรอบๆหญิงสาวในหมอกสีเทามองดูเขาดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความเศร้าโศก ราชาเฟิงโปรดช่วยพวกเราด้วยโปรดเจ้าผิงเทียนก้มหัวอีกครั้งและในที่สุดเขาก็ยืนขึ้นมองดูเย่เซียว เย่เซียวถอนหายใจและพูดว่าแม่นางรั่วเอ๋อโปรดลุกขึ้นด้วยข้าสัญญากับเจ้าแล้ว ดังนั้นข้าจะพยายามทุกอย่างที่ทำได้ข้าแค่ต้องการเวลามันเกี่ยวข้องกับโลกทั้งสองของหยินและหยางไม่มีอะไรได้มาง่ายๆหญิงสาวก็ยืนขึ้นเช่นกันดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความไว้วางใจต่อเย่เซียว เจ้าผิงเทียนนั่งตรงข้ามกับเย่เซียวและมองดูเขาในสายตาของเขามีความไว้วางใจและความกระตือรือร้นเช่นกัน หญิงสาวมองเย่เซียวด้วยความกระตือรือร้นในดวงตาของเธอเช่นกันพวกเขาทั้งสองรู้ว่านี่อาจเป็นความหวังเดียวที่พวกเขามี เย่เซียวคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็ยังตัดสินใจไม่ได้ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ถอนหายใจเขากล่าวว่าพี่เจ้าข้ารู้ว่าเจ้าทั้งสองต่างกระตือรือร้นที่จะพบหน้ากันแต่มันเป็นกฎแห่งธรรมชาติที่เราจะฝ่าฝืนอาจมีทางแก้ไขได้แต่การฝ่าฝืนกฎแห่งธรรมชาตินั้นจะต้องเป็นอันตรายอย่างยิ่งโอกาสนั้นแทบจะไม่มีใครเทียบได้ เจ้าผิงเทียนรู้สึกตื่นเต้นมากมีทางแก้จริงๆเห็นได้ชัดว่าเขาเพิกเฉยต่อคำพูดทั้งหมดเช่นอันตรายอย่างสิ้นเชิง เขาได้ยินมาเพียงเท่านี้อาจมีทางแก้ไขตราบใดที่มีวิธีแก้ปัญหา เย่เซียวถอนหายใจและกล่าวว่ามีสองวิธีที่สามารถแก้ปัญหาของเจ้าได้ข้าจะพูดสองวิธี แล้วเขาก็เงียบไปจริงๆแล้วมีสองวิธีแต่ไม่มีวิธีใดที่ง่ายเลยพวกมันทั้งสองลำบากเหมือนเดินไปสูญพาทั้งสองวิธีจะนำอันตรายถึงชีวิตมาให้พวกเขา เจ้าผิงเทียนรู้สึกตื่นเต้นมากแน่นอนว่าเขารู้ดีว่าของดีนั้นหาได้ยาก อย่างไรก็ตามวันนี้เขาได้พบกับเฟิงจือหลิงเมื่อเขาตระหนักว่าเฟิงจือหลิงสามารถเห็นโรเอ๋อได้เขาก็ไม่อาจหวังได้มากไปกว่าครั้งใดๆตราบใดที่ยังมีความหวังเขาก็จะไม่ยอมแพ้ตอนนี้มีสองวิธีเขารู้สึกดีใจมากอย่างแน่นอน เป็นเรื่องน่าประหลาดใจที่มีวิธีหนึ่งที่เป็นไปได้แต่ตอนนี้มีสองวิธีแล้ว อันแรกควรจะปลอดภัยกว่ามันนำมาซึ่งความเสี่ยงที่ต่ำกว่าข้าจะต้องทำลายวิญญาณของเธอด้วยวิธีลึกลับจากนั้นข้าจะใช้ยาลูกกรคุ้มครองวิญญาณสูงสุดเก้าเม็ดกับวิญญาณของเธอแล้วข้าจะส่งเธอไปเกิดใหม่อีกไม่กี่ปีเจ้าก็จะได้เจอเธอแล้ว เธอจะยังคงมีจิตวิญญาณแบบเดิมแต่มีใบหน้าใหม่ส่วนว่าเธอจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรนั่นเป็นการตัดสินใจของพระเจ้า มันเป็นวิธีที่ปลอดภัยกว่าแต่มีเงื่อนไขเราต้องการผู้ฝึกฝนที่เหนือกว่าซึ่งอยู่เกินระดับห้าของขั้นเต๋าหยวนเราต้องการให้เขาใช้พลังวิญญาณของเขาเพื่อใช้ยาลูกกรเก้าเม็ดเพื่อบังคับเธอเข้าไปในอุโมงค์แห่งการอพยพเธอจะเกิดใหม่อย่างรวดเร็วจนเธอจะไม่สูญเสียความทรงจำในชีวิตนี้เลย วิธีนี้มีความยากลำบากสามประการอย่างแรกคือยาลูกกรคุ้มครองวิญญาณสูงสุดแต่ข้าสามารถแก้ไขได้ไม่มีอะไรยากสำหรับข้าประการที่สองเราต้องการผู้ฝึกฝนขั้นเต๋าหยวนที่ต้องการช่วยเราไม่มีสิ่งใดในดินแดนหานหยางอย่างแน่นอนเราอาจจำเป็นต้องไปยังอาณาจักรที่สูงกว่าและได้รับความช่วยเหลือ ประการที่สามแผนนี้จะลดความเสี่ยงต่อรั่วเอ๋อในระดับที่ใหญ่ที่สุดแต่ผู้ฝึกฝนที่เหนือกว่าที่ช่วยจะได้รับการลงโทษสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์เพราะเขาฝ่าฝืนกฎของหยินหยางเขาอาจสูญเสียความสามารถไปมากกว่าครึ่งข้าไม่คิดว่าผู้ฝึกฝนขั้นเต๋าหยวนคนใดยินดีที่จะช่วยเหลือเว้นแต่จะมีเหตุผลพิเศษบางประการ ถ้าเราล้มเหลวรั่วเอ๋อจะสูญเสียจิตวิญญาณและจิตวิญญาณของเธอผู้ฝึกฝนที่เหนือกว่าจะตายโดยไม่มีวิญญาณเหลืออยู่ด้วย เย่เซียวพูดช้าๆเจ้าผิงเทียนกัดฟันกรอดเขาเงียบไปจากนั้นเขาก็พูดว่าข้าขอถามได้ไหมว่าผู้ฝึกฝนขั้นเต๋าหยวนคืออะไรมันเป็นระดับที่สูงกว่าขั้นเทียนหยวนหรือไม่ ตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบหก ยากกว่าการสัมผัสท้องฟ้า เย่เซียวตกตะลึงสักพักเขาก็กลับมาหาตัวเองอีกครั้งเขาตระหนักได้ว่าแม้ว่าเจ้าผิงเทียนจะเป็นราชานักฆ่าในดินแดนหานหยางแต่เขาไม่เคยพบกับผู้ฝึกฝนในระดับที่สูงขึ้นเลย เจ้าอยู่ในระดับปรมาจารย์ของขั้นเทียนหยวนใช่ไหมจุดสูงสุดของเวทีต้นเทียนหยวนเย่เซียวถาม ใช่เจ้าผิงเทียนพยักหน้า นอกเหนือจากระดับเทียนหยวนแล้วยังมีระดับหลิงหยวนอีกด้วยเก้าระดับในระดับหลิงหยวนระดับที่สูงกว่าอีกระดับหนึ่งคือระดับเมิงหยวนนอกจากนี้ยังมีเก้าระดับระดับเต๋าหยวนเป็นระดับที่อยู่นอกเหนือจากระดับเมิงหยวนนอกจากนี้ยังมีเก้าระดับในระดับนี้ซึ่งหนึ่งระดับอาจหมายถึงสวรรค์ในแต่ละชั้นก็ว่าได้ เย่เซียวพูดอย่างสุภาพว่าเหล่าเทพเจ้าที่ผู้คนเชื่อในที่นี้เป็นเพียงผู้ฝึกฝนระดับหลิงหยวนครั้งหนึ่งมีผู้ฝึกฝนขั้นเมิงหยวนบางคนที่ปรากฏตัวในดินแดนหานหยางแต่พวกเขาไม่ใช่คนพื้นเมืองพวกเขาทั้งหมดมาจากอาณาจักรที่สูงกว่า พวกเขามาที่นี่โดยบังเอิญและความสามารถของพวกเขาก็เกินขีดจำกัดของโลกนี้ไปแล้วนั่นคือเหตุผลว่าทำไมเมื่อมีใครสักคนทะลุผ่านขั้นเทียนหยวนเขาจึงสามารถบินขึ้นไปที่อาณาจักรบนได้ ใบหน้าของเจ้าผิงเทียนเปลี่ยนไปมันซีดและน่ากลัวหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังในขณะนี้ เขาผ่านความยากลำบากมากมายในการไปถึงระดับเก้าของขั้นเทียนหยวนแต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีระดับอื่นนอกเหนือจากนี้จริงๆมีระดับหลิงหยวนซึ่งมีเก้าระดับการจะทะลุผ่านระดับหนึ่งในระดับหลิงหยวนจะต้องยากกว่าขั้นเทียนหยวนเป็นปล้นเทยไม่สี่หมื่นเท่าด้วยซ้ำนอกจากนั้นยังมีระดับเมิงหยวนความยากในการยกระดับในขั้นนี้ต้องมหาศาลมากส่วนขั้นเต๋าหยวน เจ้าผิงเทียนไม่กล้าแม้แต่จะคิดถึงเรื่องนี้ ผู้ฝึกฝนระดับเต๋าหยวนยังไม่เพียงพอในขณะนี้พวกเขาต้องการผู้ฝึกฝนที่เกินระดับห้าของขั้นเต๋าหยวนเพื่อให้แผนของพวกเขาเป็นจริงไม่มีผู้ฝึกฝนคนใดที่ไม่ได้ฝึกฝนมานานนับพันปีพวกเขาทุกคนต้องทนทุกข์ทรมานมากมายเพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จในวันนี้ ผู้คนจะอยากให้สิ่งนั้นช่วยเจ้าผิงเทียนได้อย่างไรนอกจากนี้ใครก็ตามที่ให้ความกรุณาแก่เขานี้อาจได้รับพระพิโรธจากพระเจ้าเขาอาจสูญเสียความสามารถในการฝึกฝนมากกว่าครึ่งหนึ่ง ไม่มีผู้ปลูกฝังคนใดยอมเสียสละมากขนาดนั้นนอกจากนี้เขาอาจจะสูญเสียจิตวิญญาณของเขาด้วยซ้ำแผนแรกดูเหมือนจะไม่ดีนักมีความเป็นไปได้ที่จะประสบความสำเร็จและมันก็ปลอดภัยกว่าสำหรับรั่วเอ๋อแต่มันก็เป็นไปไม่ได้เลย เจ้าผิงเทียนตกอยู่ในความสิ้นหวังเขาก้มศีรษะลงและนิ่งเงียบทันใดนั้นเขาก็ถามด้วยเสียงแผ่วเบาแล้วอันที่สองคืออะไร เย่เซียวกล่าวว่าแผนที่สองคือการสร้างยาลูกกรหยินเราจะสร้างรูปร่างให้กับรั่วเอ๋อด้วยยาลูกกรหยินเราทำให้เธอเปลี่ยนจากรูปร่างผีเป็นรูปร่างจริงได้หากแผนนี้สำเร็จรั่วเอ๋จะไม่มีร่างกายมนุษย์ที่แท้จริงแต่เธอจะปรากฏตัวในชีวิตเจ้าจะสามารถเห็นเธอได้เจ้าอาจจะสัมผัสเธอด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งก็ได้ นอกจากนี้รั่วเอ๋อจะเริ่มฝึกฝนจิตวิญญาณของเธอเท่านั้นหากเธอปลูกฝังอย่างดีและได้รับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่สักวันหนึ่งเจ้าทั้งสองก็จะมีชีวิตอยู่ร่วมกันตลอดชีวิต เจ้าผิงเทียนสูดหายใจเข้าลึกๆเขาดีใจที่ได้ยินอย่างนั้นแต่เขารู้ว่ามันต้องมีอะไรมากกว่านั้น มีด้านดีๆมากมายในแผนสองและนั่นหมายความว่ามันอาจจะยากกว่าแผนแรกด้วยซ้ำ เย่เซียวกล่าวต่อว่าการสร้างยาลูกกรหยินเป็นงานที่ไม่พึงประสงค์ที่สุดสำหรับผู้สร้างยาลูกกรทุกคนในประวัติศาสตร์ไม่มีใครอยากทำมันมันยากเกินไปที่จะรวบรวมวัสดุทั้งหมดแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุด ผู้สร้างยาลูกกรใครก็ตามที่ประสบความสำเร็จในการสร้างยาลูกกรหยินจะต้องทนทุกข์ทรมานจากพระพิโรธของพระเจ้าอย่างแน่นอนใครก็ตามที่สร้างสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงโลกแห่งหยางจะต้องถูกลงโทษอย่างแน่นอน ใบหน้าของเจ้าผิงเทียนดูแย่ลงเรื่อยๆเขาเป็นผู้ฝึกฝนที่มีประสบการณ์แน่นอนว่าเขารู้ดีว่าพระพิโรธอันศักดิ์สิทธิ์นั้นน่ากลัวเพียงใดความยากลำบากอันศักดิ์สิทธิ์การลงโทษอันศักดิ์สิทธิ์และความโกรธอันศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดที่ผู้ฝึกฝนทุกคนกลัวเสมอ ความยากลำบากอันศักดิ์สิทธิ์เป็นสิ่งที่ผู้ฝึกฝนจะต้องเผชิญอย่างแน่นอนเมื่อเขากำลังจะไปถึงระดับใหม่การลงโทษอันศักดิ์สิทธิ์มีไว้สำหรับผู้ที่ทำสิ่งที่ไม่ควรทำในโลกพระพิโรธของพระเจ้าแตกต่างออกไปมากเฉพาะผู้ที่กระทำการขัดต่อพระประสงค์ของพระเจ้าและนำไปสู่ผลที่ร้ายแรงเท่านั้นที่จะทนทุกข์ทรมานจากสิ่งนี้ ปรมาจารย์ไปเป็นผู้ฝึกฝนที่ทรงพลังอย่างยิ่งเขาอยู่ในตำแหน่งที่เย่เซียวไม่สามารถแม้แต่จะมองขึ้นไปไม่ว่าเขาจะพยายามอย่างไรอย่างไรก็ตามเนื่องจากเขาได้รับความพิโรธจากพระเจ้าเขาจึงกลายเป็นคนพิการและอ่อนแอเกินกว่าจะฆ่าไก่ได้ มีคำพูดเกี่ยวกับการลงโทษของพระเจ้าทั้งสามว่าความยากลำบากของพระเจ้าเป็นเรื่องง่ายการลงโทษอันศักดิ์สิทธิ์นั้นยากพระพิโรธอันศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยปล่อยให้ผ่านไปความยากลำบากอันศักดิ์สิทธิ์นั้นง่ายดายเพียงเท่านั้นพระพิโรธอันศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยปล่อยให้ผ่านไปอย่างแท้จริงมีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถอยู่รอดได้ เจ้าผิงเทียนเข้าใจแล้วเขารู้ว่าเย่เซียวเป็นปรมาจารย์ผู้สร้างยาลูกกรแต่เขาแค่คิดว่ามันไม่เหมาะที่จะขอความช่วยเหลือในเรื่องนี้ เย่เซียวรู้สึกเขินอายเล็กน้อยและเขาพูดว่าพี่ชายเจ้าข้ามีความสามารถที่จะสร้างยาลูกกรหยินและข้าก็เต็มใจที่จะช่วยเจ้าเช่นกันอย่างไรก็ตามการรวบรวมวัตถุดิบทั้งหมดค่อนข้างยาก มีวัสดุเก้าชนิดที่หาได้ยากที่สุดอันแรกคือน้ำเก้าชั้นแห่งโลกใต้พิภพใช้เวลาสามวันในการจัดการกับมันและข้าจะต้องเปลี่ยนน้ำสามครั้งในระหว่างกระบวนการอันที่สองคือเกสรตัวเมียสามดอกของดอกแม่น้ำเหลืองอันที่สามคือหญ้าเก้าประตูมืดมนของเก้าประตูมืดมนอันดับที่สี่คือหยกเวจีของสะพานอเวจีในนรกประการที่ห้าคือรากวิญญาณมืดจากระยะจ้องมองคิดถึงบ้านหรือใบไม้สามสีแห่งโลกใต้พิภพ เขาเพิ่งพูดถึงห้ารายการแรกแต่เจ้าผิงเทียนรู้สึกเวียนหัวแล้วเขาดูหน้าซีดเหมือนไม่มีเลือดอยู่ในตัวเลยเขายังคงยืนตัวตรงกัดฟันแล้วพูดว่าอะไรอีกล่ะอีกสี่อันที่เหลือคืออะไร ส่วนที่เหลือไม่ได้มาจากโลกใต้พิภพอีกต่อไปพวกเขาคือเห็ดหลินจือหยกเก้าเมคายาสวรรค์เขียวโสมมรณะและแก่นชั้นในของสัตว์จิตวิญญาณระดับเก้าและแก่นนั้นจะต้องมีอายุมากกว่า หนึ่งพัน ปี เย่เซียวยิ้มอย่างขมขื่นวัสดุห้าชนิดแรกล้วนอยู่ในโลกใต้พิภพเห็ดหลินจือหยกเก้าเมฆและหญ้าสวรรค์สีเขียวมาจากอาณาจักรแห่งสวรรค์โสมมรณะเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดจริงๆมันสามารถพบได้ในสถานที่ที่มีคนตายจำนวนมากและเต็มไปด้วยพลังปราณเย็น แก่นแท้ภายในของสัตว์ร้ายนั้นสามารถพบได้ในอาณาจักรชิงหยุนอย่างไรก็ตามสัตว์ร้ายที่มีแก่นแท้อายุนับพันปีนั้นแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อไม่มีมนุษย์คนใดที่อยู่ภายใต้ขั้นเต๋าหยวนสามารถฆ่ามันและยึดเอาแก่นแท้ภายในของมันได้ หลังจากที่เย่เซียวอธิบายทั้งสองแผนแล้วรั่วเอ๋อในหมอกสีเทาและเจ้าผิงเทียนก็มืดมนและพูดไม่ออกพวกเขาดูซีเซียวในหน้าของพวกเขาสำหรับพวกเขาทั้งสองแผนยากกว่าการสัมผัสท้องฟ้ามันเป็นไปไม่ได้เลย เย่เซียวกล่าวว่ายาลูกกรป้องกันวิญญาณสำหรับแผนแรกข้าสามารถทำได้วัสดุเราแค่ต้องใช้เวลาพอสมควรในการรวบรวมพวกมันอย่างอดทนเราสามารถทำได้ในที่สุดเป็นเรื่องยากที่จะหาผู้ฝึกฝนขั้นเต๋าหยวนมาช่วยเราแต่ถ้าเราเตรียมที่จะจ่ายราคามหาศาลและหากเราได้รับโชคดีสักวันหนึ่งก็เป็นไปได้ บางทีพี่เจ้าเจ้าจะไปถึงระดับห้าของระดับเต๋าหยวนได้สักวันหนึ่งถ้าเจ้าทำงานหนักขึ้นจากนั้นเจ้าสามารถช่วยรั่วเอ๋อให้เกิดใหม่ได้ด้วยตัวเองนั่นเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำนั่นเป็นเรื่องเกี่ยวกับแผนแรกถ้าเราทำงานหนักพอและขอให้โชคดีสักวันหนึ่งข้าคิดว่าเราจะทำมันได้สักวัน ตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ปีละครั้ง แผนสองสิ่งที่ยากคือการรวบรวมวัสดุถ้าเราทำงานหนักบางทีเราอาจจะทำมันได้สักวันหนึ่งเจ้าไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับการทำมันข้าสัญญากับเจ้าแล้วดังนั้นข้าจะพยายามทำให้ดีที่สุดความพิโรธอันศักดิ์สิทธิ์ไม่ทำให้ข้ากลัววัสดุสำหรับยาลูกกรหยินนั้นหายากแต่เราไม่จำเป็นต้องสิ้นหวังกับมัน เย่เซียวกล่าวว่าแก่นแท้ของสัตว์จิตวิญญาณข้าแน่ใจว่าข้าสามารถหามันได้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพยายามของมนุษย์เราไม่จำเป็นต้องกังวลมากเกินไปเกี่ยวกับขั้นตอนแรกข้าสามารถสัญญาเกี่ยวกับแก่นแท้ภายในได้อีกแปดอันตอนนี้ข้าไม่มีความมั่นใจแล้ว อย่างไรก็ตามมีสิ่งที่เราสามารถทำได้มีอาณาจักรที่อยู่นอกเหนือดินแดนหานหยางอาณาจักรชิงหยุนในอาณาจักรชิงหยุนมีสนามต่อสู้สามแห่งทุกๆร้อยปีศาลทหารจะเปิดในเวลานั้นจะมีผู้คนจากโลกใต้พิภพและจากอาณาจักรสวรรค์ด้วยทุกคนจะปรากฏตัวและแจ้งให้ทราบพวกเขาจะแลกเปลี่ยนวัสดุของตนเพื่อของผู้อื่น ข้าคิดว่าเราสามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปที่นั่นได้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับคนในโลกหยางแต่สำหรับคนจากโลกใต้พิภพและอาณาจักรสวรรค์มันอาจไม่ใช่เรื่องยากขนาดนั้น เย่เซียวกล่าวว่านั่นสินะสองแผนทั้งสองแผนไม่ใช่เรื่องง่าย เจ้าผิงเทียนหายใจออกยาวและพูดด้วยใบหน้าเศร้าวันนี้ข้าได้เรียนรู้ว่าจักรวาลอยู่ต่างอาณาจักรมากข้าคิดมาโดยตลอดว่าข้าเข้มแข็งพอที่จะเพิกเฉยต่อทุกสิ่งทุกอย่างและทุกคนแต่กลับกลายเป็นว่าข้าเป็นเพียงเรื่องตลกเท่านั้นมีสวรรค์อื่นที่เหนือกว่าจริงๆรั่วเอ๋อเมื่อไหร่ข้าจะได้เจอเจ้าและอยู่กับเจ้า เขาถอนหายใจยาวหญิงสาวในหมอกสีเทามองดูเขาอย่างหมกมุ่นราวกับว่าเธอกำลังร้องไห้ ด้วยระดับพลังยุทธในปัจจุบันของเจ้าเจ้าอยู่ห่างจากอาณาจักรชิงหยุนเพียงก้าวเดียวเมื่อเจ้าไปถึงอาณาจักรชิงหยุนด้วยศักยภาพของเจ้าข้าเชื่อว่าเจ้าจะใช้เวลาเพียงสามร้อยปีเท่านั้นที่จะไปถึงขั้นเต๋าหยวน เย่เซียวพูดอย่างสุภาพว่าในดินแดนหานหยางฟังดูเป็นไปไม่ได้ที่จะไปถึงมัน แต่เมื่อเจ้าอยู่ในอาณาจักรชิงหยุนเจ้าจะเข้าใจว่ามันอาจไม่ยากที่จะทำมันแค่ดูยากหากเจ้าสามารถเอาชีวิตรอดได้ในโลกแห่งการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยการสังหารใช้ชีวิตทีละขั้นในที่สุดเจ้าก็ทำมันได้ข้าเชื่อว่าด้วยความมุ่งมั่นของเจ้ามันจะไม่นานเกินไป เจ้าผิงเทียนมีชีวิตชีวาเขาหายใจเข้าลึกๆแล้วพูดทีละคำถ้าเพียงแต่ทุกอย่างจะเป็นไปตามที่เจ้าพูดไม่ว่าจะยากแค่ไหนข้าจะทำเพื่อรั่วเอของข้า เย่เซียวพูดอย่างจริงจังว่าแต่อาจมีความไม่แน่นอนอยู่บ้างหรือข้าควรจะบอกว่ารับประกัน ความไม่แน่นอนอะไรรับประกันอะไรเจ้าผิงเทียนถาม ขั้นแรกเจ้าทำให้ร่างกายของรั่วเอ๋อและผลหยินรวมกันโดยไม่ได้ตั้งใจแต่มันจะคงอยู่เพียงร้อยปีเท่านั้น มันดีกว่าผลไม่ยังเสียอีกหลังจากผ่านไปร้อยปีถ้าเธอยังไม่เกิดใหม่เธอจะหายไปเพราะผลหยินจะหมดไป เมื่อเขาพูดเช่นนั้นเจ้าผิงเทียนและรั่วเอ๋อต่างก็ตกตะลึงเย่เซียวยิ้มอย่างขมขื่นข้ายังพูดไม่จบโปรดอย่าตกใจไปข้าบอกว่ามีความไม่แน่นอนมันไม่ใช่ข่าวร้ายข้าแค่อยากจะบอกเจ้าว่าข้ามีวิธีที่จะทำให้ผลหยินคงอยู่ตลอดไปข้าจะทำยาลูกกรยาลูกกรป้องกันเป็นครั้งคราวนั่นจะทำให้รั่วเอ๋อยังคงอยู่ ในร้อยปีแรกหนึ่งยาลูกกรจะนำพาเธอมาสิบปีมันจะไม่คงอยู่ตลอดไปก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปประสิทธิภาพจะลดลงประมาณหนึ่งร้อยปีต่อมาเธอจะต้องกินยาลูกกรครั้งละสองเม็ดเป็นเวลาสิบปีสองร้อยปีต่อมาเธอจะต้องกินสามเม็ด เย่เซียวกล่าวว่ามันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ขนาดนั้นปริมาณสามารถรักษาคุณภาพได้อยู่แล้วเราแค่ต้องทำยาลูกกรเพิ่มและรวบรวมวัสดุให้มากขึ้นมันจะไม่เป็นปัญหาสำหรับหอหลิงเปา ใบหน้าของเจ้าผิงเทียนเปลี่ยนไปและเปลี่ยนไปอีกครั้งหลังจากนั้นไม่นานเขาก็พูดว่าข้าซาบซึ้งในความมีน้ำใจของเจ้าจริงๆราชาเฟิงข้าเป็นคนที่มีความสุขไม่ว่าข้าจะต้องเผชิญกับความยากลำบากเพียงใดไม่ว่าจะเจออันตรายมากมายเพียงใดหากข้าสามารถเห็นรั่วเอ๋อได้แม้แต่ครั้งเดียวข้าไม่สนใจว่าข้าต้องใช้เวลาสามร้อยปีหรือห้าร้อยปีหรือหนึ่งศตวรรษ เย่เซียวยิ้มพี่เจ้าเจ้ากำลังทำให้มาตรฐานต่ำเกินไปสักหน่อยมากกว่านี้มากกว่านี้อีกมาก เจ้าผิงเทียนตกใจมากเขากล่าวว่าเจ้าหมายถึงอะไรข้าทำอะไรผิดไปหรือเปล่า เย่เซียวส่ายหัวและพูดว่าข้าหมายถึงพี่เจ้าที่เจ้ากำลังขอเพียงเล็กน้อยเจ้าจำไม่ได้ว่าข้าพูดอะไรข้าบอกว่าถ้าแผนใดแผนหนึ่งได้ผลเจ้าและรั่วเอ๋อก็สามารถอยู่ด้วยกันตลอดไปหากเจ้าต้องการพบเธอเพียงครั้งเดียวเราก็ไม่จำเป็นต้องมีแผนทั้งสองนี้ เจ้าผิงเทียนตกใจมากเขาพูดด้วยเสียงสั่นราชาเฟิงเจ้ามีวิธีอื่นที่สามารถนำรั่วเอ๋อมาสู่สายตาของข้าได้หรือไม่ เย่เซียวพยักหน้าและพูดด้วยรอยยิ้มมันไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะได้เห็นเธอตราบเท่าที่เราทำสิ่งที่ถูกต้องในเวลาที่เหมาะสมและสถานที่ที่เหมาะสมทุกๆวันที่สิบห้าเดือนเจ็ดตามปฏิทินจันทรคติโลกหยางจะมีพลังปราณหยินมากที่สุดในรอบปีเราแค่ต้องหาสถานที่ที่มีพลังปราณหยินจำนวนมหาศาลและรั่วเอ๋อก็รับยาลูกกรยาลูกกรยับยั้งจิตไว้ล่วงหน้ารั่วเอ๋อจะสามารถปรากฏตัวในโลกนี้ได้เป็นเวลาสองชั่วโมง ถ้าอย่างนั้นเจ้าจะได้เห็นคนที่เจ้ารักมากที่สุดมีบางอย่างที่เราต้องระวังเจ้าต้องจำไว้ว่าเจ้าไม่สามารถเข้าใกล้เธอมากเกินไปได้เธอยังคงเป็นวิญญาณเจ้าเป็นผู้ชายที่มีพลังปราณหยางที่แข็งแกร่งหากพลังปราณหยางของเจ้าปะทะกับพลังปราณหยินมันจะทำให้วิญญาณอื่นๆก่อตัวเป็นกระแสแห่งวิญญาณพวกมันอาจจะพารั่วเอ๋อออกไปสู่โลกใต้พิภพนั่นจะเป็นหายนะ จริงหรือข้าจะได้เจอรั่วเอ๋ในวันที่สิบห้าเดือนเจ็ดเหรอเจ้าผิงเทียนไม่อยากจะเชื่อเลย เขาถามต่อ มากกว่าหนึ่งครั้งเจ้าสามารถใช้วิธีนี้ได้ทุกปี กล่าวอีกในหนึ่งเจ้าและรั่วเอสามารถพบกันปีละครั้งเป็นเวลาสองชั่วโมงเย่เสี่ยวพูดด้วยรอยยิ้ม ทุกปีและปีละสองชั่วโมงเจ้าจริงจังไหมเจ้าผิงเทียนหายใจไม่ออกรูม่านตาของเขาขยายออกสามครั้งเพราะความตื่นเต้น เห็นได้ชัดว่าเขาถูกกระตุ้นด้วยข่าวที่น่าตกใจของเย่เซียว ข้าจะได้เจอเธอก่อนที่ข้าจะไปถึงขั้นเต๋าหยวนเหรอข้าข้าใบหน้าของเจ้าผิงเทียนเปลี่ยนเป็นสีแดงตอนนี้เขาไม่รู้ว่าจะวางมือและเท้าไว้ที่ไหนความประหลาดใจทำให้เขาเสียสติอย่างแท้จริง ในหมอกสีเทารั่วเอ๋อกำลังมองเย่เซียวด้วยความตื่นเต้นเช่นกัน รั่วเอ๋อตอนนี้กลายเป็นวิญญาณแล้วเธอรู้เรื่องเกี่ยวกับโลกใต้พิภพมากกว่าเย่เซียวมาก เธอรู้ว่าเย่เซียวเป็นคนซื่อสัตย์มันเป็นวิธีปฏิบัติที่เขาพูดเธอมีความสุขมากกว่าเจ้าผิงเทียนด้วยซ้ำเพราะเธอรู้ว่าเธอจะสามารถพูดคุยกับคนรักของเธอได้อีกครั้ง ตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบแปด หัวเราะหมายถึงอะไร แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องจริงเย่เซียวยิ้มใช่วันนี้เป็นวันที่แปดเดือนเจ็ด เจ็ดวันต่อมาเป็นวันที่สิบห้าข้าจะทำยาลูกกรยาลูกกรยับยั้งจิตเพื่อที่เจ้าจะได้พบกันเป็นครั้งแรกและเปิดใจที่แท้จริงของเจ้าให้กันและกัน ตอนแรกก็ผิดหวังต่อมาก็สิ้นหวังสุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องน่าประหลาดใจมันเติมเต็มหัวใจของเจ้าผิงเทียนเขายืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆในขณะที่มองไปที่เย่เซียวเขาไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือเรื่องจริงเขารู้สึกเหมือนว่าเขากำลังจะระเบิดในวินาทีถัดไป เขานั่งอยู่ที่นั่นด้วยความประหลาดใจในสายตาของเขาน้ำตาก็ไหลออกมาจู่ๆชายผู้แข็งแกร่งราชานักฆ่าก็ทำตัวเหมือนเด็กและเริ่มสะอื้น หลังจากนั้นไม่นานเขาก็นอนลงบนโต๊ะและร้องออกมาดังๆกี่ปีความโหยหาความรักความเสียใจการรอคอยในที่สุดเขาก็มีความหวังแล้ว เขาเป็นเหมือนนักเดินทางที่ต้องบรรทุกของหนักมากเขาแบกภาระอันหนักอึ้งไว้ในใจและไม่เคยวางลงได้ไม่ว่าเขาจะเหนื่อยและเจ็บปวดแค่ไหนเขาก็ไม่เคยวางมันลงเขาแค่ถือมันและเดินต่อไป เขาไม่มีอะไรเพื่อจะมีชีวิตอยู่แต่ยังคงมีชีวิตอยู่โดยปราศจากความรักเพียงเพราะความหวังเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ผลหยินถูกดูดซึมโดยร่างกาย เขาดิ้นรนอยู่ในความสิ้นหวัง เขาร้องไห้ดังมากเหมือนอวัยวะของเขาจะพังในขณะที่เขาร้องไห้เขาพึมพำว่าข้าคิดว่าหลังจากที่ข้าล้างแค้นนิกายของข้าแล้วข้าจะติดตามรั่วเอ๋อไปจนะตายเพราะข้าไม่มีอะไรจะมีชีวิตอยู่เพื่อหนทางสู่โลกใต้พิภพนั้นยาวไกลข้าจะปล่อยให้เธอเดินคนเดียวได้อย่างไรอย่างไรก็ตามบางครั้งเมื่อข้าฝันถึงรั่วเอ๋อเธอมักจะบอกข้าว่าเธออยู่กับข้าเสมอ สิบห้าปีที่แล้วข้าได้พบกับหมอดูคนหนึ่งเขาบอกว่าเราอยู่ในโลกที่แตกต่างกันเราไม่ควรมีโอกาสได้พบกันอีก แต่ถ้าเรามีความศรัทธาเราอาจจะสามารถข้ารู้ว่าเขากำลังโกหกข้าแต่ข้ามีชีวิตอยู่เพื่อความหวังเล็กๆนี้ที่กำลังดิ้นรนในชีวิตข้าข้า เมื่อข้าอยากจะจบชีวิตข้านึกถึงคำพูดของหมอดูข้าหวังว่าเขาจะไม่โกหกข้าวู ในที่สุดข้าก็ได้พบกับโอกาสปรากฏว่าศรัทธาทำให้ข้ามีความหวัง น้ำตาของเขาไหลลงมาเหมือนแม่น้ำที่กระทบพื้นทำให้เกิดสนามผู้ชายไม่ควรร้องไห้ยกเว้นตอนที่เขาเศร้าจริงๆคงไม่มีใครเชื่อว่าราชานักฆ่าจะร้องไห้แบบนี้เหมือนเด็กที่ถูกทำผิด เย่เซียวเข้าใจความรู้สึกของเจ้าผิงเทียนอย่างแท้จริง เจ้าผิงเทียนเห็นศพของผู้เป็นที่รักด้วยตาของเขาเองเขาเห็นหลุมศพด้วยตาของเขาเองอย่างไรก็ตามมีคนบอกเขาว่าเขาจะมีโอกาสพบเธออีกครั้งนั่นเป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อใช่ไหม เจ้าผิงเทียนเชื่ออย่างนั้นเขายังคงเชื่อมั่นในความฝันที่แทบจะเป็นไปไม่ได้นี้และมีชีวิตอยู่จนถึงขณะนี้ด้วยความสิ้นหวัง เจ้าผิงเทียนเป็นราชานักฆ่าเขาเป็นคนเข้มแข็งและยืนหยัดหมอดูคนนั้นสามารถโน้มน้าวเขาได้ในขณะนั้นจริงๆแม้ว่าเจ้าผิงเทียนต้องการเชื่อเขาตั้งแต่แรกแต่หมอดูคนนั้นจะต้องเป็นคนที่ไม่ธรรมดา พี่เจ้าผู้โชคดีเจ้าจำได้ไหมว่าเขาเป็นใครเขาน่าทึ่งมากข้าไม่คิดว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดาเย่เซียวอยากรู้อยากเห็น ข้าไม่รู้จักเขาตั้งแต่วันนั้นเราก็ไม่ได้พบกันอีกเลยเจ้าผิงเทียนรู้สึกสับสน เย่เซียวรู้สึกประหลาดใจ เย่เซียวคิดว่ามันควรจะเป็นผู้โชคดีที่มีชื่อเสียงบางทีเขาอาจจะเป็นคนเหมือนกับหมอดูหมายเลขหนึ่งของโลกที่มีฉายาเช่นคำเหล็กหรือการทำนายที่ไม่รู้จบซึ่งเป็นคนที่สร้างความตกตะลึงไปทั่วดินแดนหานอย่างดังนั้นทุกคนจึงเชื่อในตัวเขาไม่เช่นนั้นเขาจะทำให้เจ้าผิงเทียนเลิกฆ่าตัวตายได้อย่างไรโดยไม่คาดคิดเจ้าผิงเทียนไม่รู้จักผู้ชายคนนั้นด้วยซ้ำแล้วเขาจะรู้อะไรเกี่ยวกับภูมิหลังของเขาได้อย่างไร เขาเพิ่งบอกข้าว่ามีคนเรียกเขาว่าอาวุโสโชคชะตาเขาบอกข้าว่าถ้าข้ามีศรัทธาข้าจะได้พบเธออีกครั้งข้าไม่เคยเห็นเขาหลังจากนั้นครั้งหนึ่งข้าเคยพยายามตามหาเขาทุกที่แต่ก็ไม่พบอะไรเลยดูเหมือนเขาจะหายไปตั้งแต่นั้นมาโดยสิ้นเชิงเจ้าผิงเทียนพูดด้วยความสับสน ข้าไม่รู้ว่าทำไมเขาพูดอย่างนั้นและข้าก็เชื่อเขาข้าบอกตัวเองครั้งหนึ่งว่าเขาเป็นคนโกหกแต่ลึกๆในใจข้ารู้ว่าเขาไม่ใช่บางทีข้าอยากจะเชื่อสิ่งที่เขาพูดจริงๆแต่ส่วนใหญ่เกี่ยวกับสัญชาตญาณของข้าสัญชาตญาณของข้าบอกข้าว่าเขาพูดความจริง มันแปลกมากสัญชาตญาณก็มาจากหัวใจที่บอกข้าว่าถ้าข้ามีศรัทธาก็คงมีวันนั้นเขากล่าวเสริม เย่เซียวอยากรู้อยากเห็นมันจะแปลกขนาดนี้ได้ยังไงมีคำทำนายที่ผิดพลาดในโลกจริงหรือ อาวุโสโชคชะตาข้าไม่เคยได้ยินชื่อนั้นในดินแดนหานหยางมาก่อนหากมีหมอดูที่มีความสามารถจริงๆเขาคงจะโด่งดังไปทั่วโลก ผู้ชายคนนี้เป็นใครเขามาจากไหนเขารู้ได้อย่างไรว่าจะมีวันนั้น อะไรนะเขาบอกอะไรเจ้ากันแน่เย่เซียวถาม ตอนนั้นข้าไม่ค่อยเข้าใจสิ่งที่เขาพูดตอนนี้ข้ายังรู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นแปลกแต่ข้าเชื่อในตัวเขาลึกๆในตัวข้า เจ้าผิงเทียนกล่าวว่าอาวุโสโชคชะตาบอกข้าเรื่องนี้หลายปีมานี้ในโลกแห่งการต่อสู้กระดูกของคนตายมีอยู่ทุกหนทุกแห่งจิตสำนึกที่ชัดเจนในใจของเจ้าราชาที่ยิ้มแย้มจะนำเจ้าไปสู่การต่อสู้เพื่อสองชีวิตความสดใสในชีวิตเดียวคนหนึ่งหัวเราะกับชีวิตปัจจุบันอีกคนหัวเราะที่ถนนที่เขามาคนหนึ่งหัวเราะในเวลานั้นอีกคนหัวเราะในสมัยโบราณคู่รักจะได้พบกันอีกครั้งหากเพียงแต่พวกเขาได้หัวเราะ เจ้าผิงเทียนพูดพร้อมกับนึกถึงสิ่งที่ชายคนนั้นพูดจากทุกรายละเอียดที่เขาจำได้เขารู้ว่าเขาจะต้องเป็นคนที่โดดเด่นซึ่งจะไม่ปรากฏตัวง่ายๆเขาทำนายได้สำเร็จว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเวลานี้คงจะโชคดีมากสำหรับเจ้าผิงเทียนที่ได้พบกับชายคนนั้นในระหว่างทาง เจ้าผิงเทียนกำลังคิดว่าบางทีเขาอาจจะพลาดบางสิ่งบางอย่างที่สามารถเปลี่ยนแปลงอนาคตของเขาได้แต่เขาไม่รู้ว่าใบหน้าของเย่เซียวเปลี่ยนไป สี่วลีแรกอาวุโสโชคชะตาบอกข้าเรื่องนี้หลายปีมานี้ในโลกแห่งการต่อสู้กระดูกของคนตายอยู่ทุกหนทุกแห่งความรู้สึกผิดชอบชั่วดีที่ชัดเจนในหัวใจของเจ้าพระราชาที่ยิ้มแย้มนำเจ้าไปสู่ข้าคิดว่ามันกำลังพูดถึงข้า วิธีที่ข้าใช้ชีวิตในโลกแห่งการต่อสู้การฆ่าผู้คนแม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าพระราชาที่ยิ้มแย้มซึ่งนำเจ้าไปสู่หมายความว่าอย่างไรแต่ข้าก็มีจิตสำนึกก่อที่ชัดเจนอย่างแน่นอนตลอดหลายปีที่ผ่านมาข้าคือนักฆ่าที่มีหลักการข้าไม่เคยฆ่าผู้บริสุทธิ์เลยข้ามีมโนธรรมที่ชัดเจนและข้ามั่นใจในเรื่องนี้ บางทีนั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมข้าถึงได้พบเจ้าราชาเฟิงและเจ้าทำให้ข้ามีความหวังการต่อสู้เพื่อสองชีวิตต้องพูดถึงข้าและรั่วเอ๋อโดยพื้นฐานแล้วเราทั้งคู่ต่างใช้ชีวิตที่สองกันในตอนนี้ ต่อไปคนหนึ่งหัวเราะกับชีวิตปัจจุบันและอีกคนหนึ่งบนเส้นทางที่เขามาซึ่งยากที่จะอธิบายคู่รักจะได้พบกันอีกครั้งหากเพียงแต่พวกเขาได้หัวเราะกันข้าไม่รู้ว่ามันพูดถึงเรื่องอะไร ข้าแค่รู้ว่าข้าและรั่วเอ๋อเราจะต้องเกี่ยวข้องกับคำว่าหัวเราะมากอย่างไรก็ตามเสียงหัวเราะนี้มันหมายความว่าอะไรมันเป็นคนสิ่งของหรืออย่างอื่นข้าไม่มีเบาะแสจริงๆเนื่องจากเป็นเสียงสังเคราะห์อาจมีการออกเสียงหรือเว้นวรรคไม่ถูกต้องต้องขออภัยในบางส่วนที่ผิดพลาดไว้ในโอกาสนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ